สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็นอน มาฮอดกลางทางแล้วพี่น้องเนาะ
มา ฮอดที่พักแล้วพี่น้อง
ฮอดที่พักแล้วเนาะ
แต่คนน้อยเฮาหั้นนำบ่ทันอาบ
<laughs> น้ำว่าก็นอนเลยตายตาย
นอนอยู่นำโดดเด้อเมื่อยแล่นเล่น
อืม
เกือบกะเสียพี่น้องเอ้ยเห็นบ่
เสียแล้วเกิบ
เอ้อ
เสียอยู่ไส
จักเหียอยู่ไส เกือบน้อยเพิ่นน่ะ
ว่าเสียสองคู่เลย
เอ้อ เห็นว่าบ่ได้ใส่เกิบน่ะ สิซื้อเกิบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คนน้อยเฮาน่ะ พักอยู่อัน สองห้องพี่น้องเอ้ยอยู่ แถวมอนนอนนำ
ปะ แม่เฒ่า
แถวเลือกนอนนำพี่ ไม่เท่าคืออันเลือกนอนทางพี่เนาะ มันยังอันบ่เรียบร้อยเลยพี่น้องเลยบ่มีกองไป
<laughs> บ่แม่นห้ องนั้นมันแคบเด้
ห้องนั้นมันน้อยเนาะ
เออห้องนั้นมันแคบ
มันอาบน้ำหักแล้วอยู่บ่ทันเรียบร้อยเลยพี่น้อง
เพราะว่าห้องนี้กว้างพี่น้องเอ้ย
เรื่องคนสินอนนอน
แม่เฒ่าก็นอน
ยังบ่เรียบร้อย
กับตาอ้น
ขนาดเสียสละเด้อ
ก็น่าก็สินอนนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ปูนอนเนาะเออให้สองแม่ลูกเพิ่นนอนนี่กับ
ขนาดเสียสละ ห้องน้ำห้องในก็สะอาดสะอาดพี่น้องเลยเนาะ
ตาเมฆ แม่นเลย
แอร์ก็เย็นเย็นเลยพี่น้องเอ้ยผ่อนหน่อยเนาะ
บรรยากาศ
แอร์
จักหน่อยก็น่าสิรีวิวข้างๆนี่พี่น้องก่อนนี้ก็แม่ให้แม่เฒ่าเพิ่น
คือละ 600พี่น้องหารกันกับแม่เฒ่า
คัด <laughs> เรียบร้อยก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> คนละคืน600บาทเนาะ
แม่เฒ่าออก200อ้นออก400
อืม
<laughs> ยุคนี้ต้องหารเด้อพี่น้อง
หาเงินเนาะ
ยุคนี้ต้องหารได้ มาวังนี้มันคืออยากอันฮ้อนๆเนาะ
เล่งแง่นะ
ทางนั้นหนาวบ่แม่ทางนั้น ห้องมันมีตู้เย็นเด้พี่น้องเบิ่งตู้
มีน้ำบ่เฮ้ย
มีน้ำเย็น2ขวด เขาคือเอาตู้ใหญ่แท้เนาะ
อืม เออมันเป็นขวดแก้วเนาะเฮ้ยเนาะ
เขาอันเขาใส่ตู้ใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเขาบ่ใส่ตู้น้อยๆตั้งเนาะ
ตัวน้อยต่ำ
ที่ละ
มีการน้ำร้อนนำพี่น้อง ลงนมมีกาแฟก็น่ากินไปแล้วสงสัยบ่นอนนะ
เพิ่นก็ให้กาแฟเนาะแล้วก็ มีผ้าขนหนูเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมีขวดนมนำเด้อพี่น้องบ่แม่นเขาถือมาเอง
สองผืน ขวดนม
เขาถือมา หาลวกขวดนมน้องเมฆเด้อพี่น้อง เพิ่นตื่นมาก็สิได้ส่งให้เพิ่น เมื่อยเดินทางเนาะ
แม่นเดินทางมาไกล
เราก็ หาพักผ่อนพี่น้องเอ้ยได้เวลาพักผ่อน
พักผ่อนนี่พี่น้อง ก็มีลุงเพชรเพิ่นก็ขับรถเพิ่นก็เมื่อยเนาะ เดินทางมาไกลเนาะ
ไปเด้ ห้องน้ำก็สะอาดสะอาดเด้อพี่น้องเอ้ยมีน้ำอุ่น
อ่ะเอาไปเบิ่งห้องน้ำก่อน อืม สุดน้ำอุ่น นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ รีสอร์ท
มีไวไฟนำได้อลองใส่ไวไฟขึ้นดูหาจักรเฮง
ฟรี Wi-Fi รหัสก็บอกอยู่
ลองใส่ไวไฟขึ้นดู ลุงเพชรกับอัน
ประมวล
นางมนต์เพิ่นนอนทางพี่เด้อพี่น้อง
สแวป <laughs> นอนแล้วบ่นี่ปิดไฟล่ะ อย่านอนเลยเฮ้ยไปรบกวนเขาละ อ่ะนี่ก็ของป้ามนเลยพี่น้องนะ
เออห้องนี้มีตู้เสื้อผ้า
เออ
ห้องนี้น้อยเนาะ
เออมนาก็ยังมานอน
ห้องนี้น้อยเออเฉพาะ
สวัสดีคร
อะไรแม่เพิ่นจังัเลือกนอนห้องนอน
บ
เออของอีแมนกว้างนี่อยู่ว่ามีหมองนอน
ข่อย เออ ค่ะบ่มานะเออผ้าม่านเขางามเนาะสีเขียว
เออมาก็ผ่านมา
อืม
ๆเออ
ไล่ดอกเนาะสวย
งาม งามได้แบบอันการเสีย
อ่ะ
เอารถเอา
ป้ามนเลยพี่น้อง
เปิดโทรทัศน์ของข่อยในทางคุณข่อยละเปิดบ่เป็น
สบายดีพี่น้อง
เอา
เออ
เออสบายดีแล้วว่าเป็น
เอาเปิดอะไรก่อน
อันนี้แหละอันนี้ตู้เสื้อผ้าเนาะ
ตู้เสื้อผ้า
สบายดีแล้วพี่น้อง
เออคักเนาะ
นั่นช่องนี้มีตู้เสื้อผ้า
อืม น้ำมันก็ให้สองขวดคือกันเลยพี่น้อง
เขาอันเดียวนี่เขาใส่ตู้เย็นตู้ใหญ่เนาะ
ตู้ประมาณ
อันตู้ใหญ่กับตู้น้อยราคาสำคัญ
จำเพาะจังใส่ตู้ใหญ่
อันใหญ่กับ4,500น้อยกับ4,500
เออ
ใช่อันใหญ่ได้ดีกว่า
เอาป่ะเนี่ย
เบิ่งเถิด
พี่
ที่เป็นลมตาย
อันนี้ก็ อ่ะให้ ป้าลุงเพิ่นพักผ่อนกันพี่น้องอ่ะก็บ่รบกวนละ
บ๊ายบายเด้อมานะ บ๊ายบาย
ไปนอนพักผ่อนบ๊ายบายกัน
อ่ะนอนหลับฝันดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>
พักผ่อนซะ
เออ
นอนตื่นช่วยเราเริ่มมืออื่นนะ
เอามารีวิวข้างในต่อพี่น้อง
เอานางมนต์เพิ่นมาเปิดริมอันโทรทัศน์ให้เด้อพี่น้อง ทางนี้เปิดบ่เป็นบ้านนอกพี่น้องเอ้ย เปิดอันโทรทัศน์ให้แม่ทามอนเบิ่งแม่ทามอนอยากเบิ่งโทรทัศน์ ได้บ่ บ่ได้เนาะ
เคยใช้เอ็นแปลง
แม่ทามอนก็แล้วเลยเด้อพี่น้อง
สวย อาบน้ำแล้วเรียบร้อย
สวย
กินเบิ่งนะแม่ปลาหมึกค่ะ
สวย
ใช้ปลาหมึกอีหยัง
สวย
เออ
เด้
หึ
เด้
ปลาหมึกหวาน
บ่
แซ่บไป
ใช้ซื้อ
หักจากหยาโอ้ของ FC เพิ่นฝากมาให้ถือมากินนำ
เอ อ
เสร็จไปปลาหมึกอันนี้
มันคือเหนียวแท้นี่
ปลาหมึกหวาน
เออมันเป็นปลาหมึกเชื่อม
อื
แซ่บได้อ้น
ม
อาจจะแข็งจังหน่อยเด้อหยาบเด้อ
เกมเรา เกมเราเกมเบียร์
แม่น
บ่
แซ่บปะ
แซ่บเนาะ
อืมแซ่บ
คือสิแพงเนาะ
ประจักษ์บ่ฮู้เพิ่นส่งมาให้
อ๋อปลาหมึกมันต้องแพงอยู่แล้ว อาหารทะเลเนาะ
เริ่มแล้ว
เนาะแม่
FC เราฝากมาให้
อันลูกเอ็นซี80น่ะ808เลขอะไร
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ มันเป็นยังคือออกเลขนกทั้ง
แซ่บแม่
เทิงเลย
แกะอ่ะ
แกะมาอีกได้ไหมแซ่บป่ะนะ
แป๊บเดียวนะ
แซ่บ แกะก่อนนะ
แซ่บกินกับมักพริก
ห้องนี้ใหญ่พี่น้องห้องนี้กว้างแม่ทำมอนเจ้ามันเพิ่นเลยมานอนพี่
ว่าง
กว้าง ของข่อยน่ะพอดีสามคน
อืมหอมจะแค่หอมฟัง
แม่ปากเขาเปื่อยแม่ ทางในพวก
เป็นหยัง
จักมันเป็นนั่นเปื่อยๆ
ห่อใน
แสบ
ห่อในและอมวิตามินซี ซื้อวิตามินซีอม ห่อใน
น้ำคักๆแล้วน้ำอุ่นน้ำแห้งน้ำมันละ
อาบน้ำอุ่นค่ะเลย
นี่
น้ำมันแห้ง
น้ำนั่นยังคอยอาบเบิดมื้อ
เอออาบเพิ่นเมื่อแล้วอยู่ในห้อง คือสีขาว
คักเนี่ย เป็นตะขาวจะอาบ
อยู่ในนี่หาขาวนะ เหล่ๆแบบภาพหนึ่งขึ้นอาทิตย์หนึ่งไซส์ออกแล้วนะ
ขณะเพิ่นไปอาบน้ำไปเด้อพี่น้องเด้อ
ข่อยนี่ยังไม่ได้อาบเลย
คนน้อยเฮาก็รับ
แต่อันนี้นั่น
มื้อเช้าบ่จังสิได้อาบอันนั้น
นอนตื่นสวยเลยบ่ต้องตื่นแต่เช้าดอก7-8 โมงยังลุกก็ได้
อืม
ก่อนเที่ยง ให้มันคุ้มนอนให้มันคุ้ม ของกินก็อยากกินก็โทรสั่งเขาเอามาให้
มีบ่โอนมีบ่
อันนี้เบอร์โทรบ่เห็นที่ร้านอาหาร
เออ
เออพอดีเรากินข้าวอยู่นี่มื้ออื่นฮะเนาะสั่งกินอยู่นี่เลย
อืม
เออสั่งแล้วเขาก็เอาเขามาให้ผัดกระเพราผัดกะเพรามีหยังแหน่ถามเขา
อืม เออ เนี่ยเออ สบายตัว
แล้วก็บอกวิ
แซ่บเด้อพี่น้องปลาหมึก
อืม มันก็สบายตัวเนาะ มีอาหารให้กินพร้อม
ต้องเฝ้าต้องฟัง
สั่งกิน
มานาร้านกับพี่น้องเอ้ยเล่นตามภาษาเด็กน้อยแหละ
ห้องมันกว้างของนั้นบ่มีหมองเล่น
จะกลับเท่าไหร่ดีเนาะ แซ่บ
แซ่บบ่ พอกินเบิดสองกับแล้ว ก็ส่งมาให้สี่อัน
บนทางก็ไกลหรอกพี่น้อง เมื่อยจะบังเจ็บแอว ปวดแข้งปวดขา เอ้า อุ่นก็ลาไปก่อนแล้วเพียงเด้อขอบคุณทุกคนทุกคนเข้ามารับชมจ้า นะคะมอน บ๊ายบาย
บายจ้า
จ้ะ